เมื่อมีทักทายพบปะเจอกัน ก็ต้องมีร่ำลา เราจะใช้คำร่ำลาว่า Hej hej หรือเราจะพูดว่า farvel คำสองคำนี้เนี่ยมีความหมายเหมือนกัน คือลาก่อน bye bye Hej hej farvel ความแตกต่างของมัน ก็คือ Hej hej เนี่ยมันจะเป็นกันเองแบบภาษาพูดทั่วไป แต่ถ้าเราพูด farvel farvel เป็นการลาจากแบบสุภาพและเป็นทางการมากกว่านะ ก็เลือกใช้ได้ทั้งสองอย่างไม่ผิด แต่ถ้าสนิทกันก็ hej hej นะ ถ้าพูด farvel ก็อาจจะดูเป็นทางการหรือสุภาพมากจนเกินไป คลิปนี้เราจะมาพักประโยคไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเอาคำสุภาพอีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยเหมือนกัน แล้วก็เป็นคำที่ควรใช้บ่อยๆ มันคือคำว่า undskyld อ่านว่า undskyld พูดเร็วๆดู undskyld undskyld แปลว่า ขอโทษค่ะ ขอโทษ หรือมันจะแปลว่า ขอทางก็ได้นะ หรือเวลาเราจะขัดจังหวะใครก็ได้ คล้ายๆ excuse me ก็ได้ด้วยนะ มันเป็นคำที่แปลว่า ขอโทษก็ได้ ขอทางก็ได้ ขออนุญาตก็ได้ ง่ายๆเลย undskyld เราได้พูดทักทาย เราได้พูดจากลา เราได้พูดประโยคง่ายๆ แนะนำตัวเองไปบ้างแล้ว คราวนี้เราลองมาฝึกประโยคที่เราจะเอาไปถามว่าคนอื่นน่ะเขาเป็นยังไงความสุภาพใครได้ยินแล้วก็ชื่นใจว่าเราใส่ใจเขา เราสนใจเขา นั่นก็คือถามว่า Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? คุณเป็นยังไงบ้าง เจอกันทักทายกัน เพื่อนกัน ก็ถาม เวลาเจอกันเป็นไง Hvordan har du det? เขาก็จะรู้สึกดีใจ มันเป็นวัฒนธรรมหนึ่งเนาะ เราก็ชอบเวลาคนสนใจเรา เวลาคนเขาถามเรา เป็นไงบ้าง เรียนเป็นไงบ้าง เราก็รู้สึกชื่นใจ ลองเอาไปฝึกใช้กับคนใกล้ตัว กับครอบครัวแฟนเรา กับเพื่อนแฟนเราก็ได้ ลองดูว่า Hvordan har du det? เมื่อกี้เราถามคนอื่น Hvordan har du det? คุณเป็นยังไงบ้างไปแล้ว แล้วเวลามีคนเขาถามเราล่ะ ว่า พัด Hvordan har du det? Hvordan har du det? เราจะตอบเขาไปว่ายังไง ถ้าเราจะบอกแค่ว่าเราสบายดีตามธรรมชาติตามปกติ เราก็ตอบว่า Jeg har det godt. Jeg har det godt. เขาถาม Hvordan har du det? เราก็ตอบ Jeg har det godt หรือถ้าเราไม่สบายเราก็ตอบ Jeg har det dårligt ตอบง่ายๆ Jeg har det godt. Jeg har det godt. ลองไปฝึกพูดดูนะประโยคนี้ ก็รู้อยู่ว่าคำว่า hej แปลว่าสวัสดี แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ hej มาสวัสดีล่ะ เราจะทักทายคนอื่นว่ายังไงได้บ้าง คำทักทายสวัสดีของเดนมาร์กเนี่ย มีเยอะมาก ทักทายตามเวลา เช้า สาย บ่าย เที่ยง เย็น ดึก ถ้าเราไม่พูด hej เจอกันตอนเช้า เราจะพูดว่า Godmorgen อ่านว่า Godmorgen สวัสดีตอนเช้า หรืออรุณสวัสดิ์ 10 โมงถึงเที่ยง อันนี้เป็นสายแล้วนะ เราก็จะพูดว่า God formiddag อ่านว่า God formiddag สวัสดีตอนสายๆ ตอนบ่าย ทักทายว่า God eftermiddag. God eftermiddag แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย ถ้าเป็นตอนค่ำล่ะ God aften. God aften สวัสดีตอนค่ำๆ ทีนี้ถ้าเราจะลากันเข้าห้องนอน เราจะสวัสดีลากัน จะไปนอนละ เราจะพูด good night เนี่ย เราก็พูดว่า Godnat. Godnat ราตรีสวัสดิ์ คล้ายๆ good night เป็น Godnat เห็นไหมตอนเช้า Godmorgen ตอนสาย God formiddag ตอนบ่าย God eftermiddag ตอนค่ำ God aften เข้านอน Godnat เอาละเจอกันใหม่นะคะ Hej hej.
เรารู้อยู่แล้วว่าคำว่า tak สุภาพ แปลว่าขอบคุณ แต่เราอยากจะทำให้มันสุภาพไปกว่านั้นอีก อยากจะแสดงความรู้สึกให้มันลึกซึ้งเข้าไปอีก เราจะขอบคุณว่ายังไงได้บ้าง เราสามารถพูดขอบคุณว่า Mange tak อ่านว่า Mange tak ขอบคุณมาก เราพูดได้อีกว่า Tusind tak Tusind tak ขอบคุณพันครั้งเลยค่ะ ก็คือขอบคุณมากเลยเป็นพันพันครั้ง Tusind tak ขอบคุณมากค่ะ และเราก็พูดได้อีกว่า Tak skal du have Tak skal du have ขอบคุณจริงๆค่ะ อันนี้เอา3คำก่อนนะ Tak เฉยๆก็สุภาพแล้ว แต่จะทำให้สุภาพไปอีก พูดได้ว่า Mange tak ขอบคุณมากค่ะ Tusind tak ขอบคุณพันครั้งเลยค่ะ แล้วก็ Tak skal du have ขอบคุณจริงๆค่ะ เอาไปลองใช้กับใครก็ได้นะ จะพูดได้จะพูดเก่ง ต้องเอาไปใช้ รู้เฉยๆไม่พอ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เราจะมาดูว่าเราจะ tak อย่างอื่นน่ะ tak อะไรบ้าง จะให้พูดเรื่อง tak เรื่องขอบคุณเนี่ยพูดทั้งวันก็ไม่หมด มันมี tak เยอะมาก วัฒนธรรมเดนมาร์กเนี่ยชอบขอบคุณ เวลาทานอาหารเสร็จ ต้องพูดอะไร Tak for mad ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ ถ้ามีคนให้ของขวัญ Tak for gaven ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ ถ้าไปดื่มกาแฟบ้านคนอื่น Tak for kaffen ขอบคุณสำหรับกาแฟค่ะอ้าวถ้าเขาให้เค้กด้วย Tak for kagen มันขอบคุณทุกอย่างเลย และถ้าเขาช่วยเหลืออะไรเรา Tak for hjælpen หรือถ้าคนส่งข้อความให้เรา Tak for beskeden คือ tak ตลอดเลย เราใช้คำว่า tak for Tak for For แปลว่าสำหรับ Tak for ขอบคุณสำหรับอะไรก็ว่าไป Tak for mad พูดตลอดเลยนะ ใครทำอาหารให้เราทานทานอาหารเสร็จไม่พูดไม่สุภาพ นี่คือความสุภาพเป็นวัฒนธรรม เป็นมารยาทต้องพูดตลอด Tak for mad Tak for kaffen Tak for kagen Tak for sodavand Tak for hjælpen Tak for nu. Vi ses.
ประโยคที่แล้วเราบอกว่า Jeg forstår ikke เราบอกคนเดนมาร์กเวลาเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเราเข้าใจบ้าง มันไม่ใช่ทั้งหมดที่ไม่เข้าใจอะนะ เข้าใจนิดหน่อย เราจะพูดว่า Jeg forstår lidt. Jeg forstår lidt. ฉันเข้าใจนิดหน่อย คำว่า lidt แปลว่านิดหน่อย อันนี้ก็สุภาพแล้วก็ใช้ได้ตลอดใช้ได้เช่นเดียวกัน พูดแล้วคนเดนมาร์กก็จะเข้าใจเลยว่าอ๋อโอเค คุณเข้าใจนิดหน่อยนะ คุณไม่ได้เข้าใจทั้งหมด เขาก็จะพยายามพูดใหม่ Jeg forstår lidt. เพื่อนๆได้เอาประโยคที่เรียนมาไปฝึกใช้จริงในชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมต้องเอาไปใช้ด้วยนะคะในชีวิตประจำวัน เราพูดไปแล้วสองประโยคว่า Jeg forstår ikke ฉันไม่เข้าใจค่ะ เวลาที่เราฟังเขาไม่รู้เรื่อง แล้วก็เราฟังรู้เรื่องนิดหน่อย เราก็พูดไปแล้วว่า Jeg forstår lidt. มันมีประโยคให้เราเอาไปพูดเสริมประโยคเหล่านี้ได้อีกนะคะทำให้มันยาวขึ้น เราจะเป็นบทสนทนาการพูดคุยกันที่เริ่มจะซับซ้อนขึ้นแล้วนะ ก็คือเมื่อเราบอกเขาว่าเราเนี่ยเข้าใจนิดหน่อย และเราอยากให้เขาพูดใหม่แบบช้าๆนะ เพราะคนเดนมาร์กหลายคนพูดเร็วมากเร็วจริงๆเลย เราก็ขอให้เขาพูดช้าลงนะ โดยพูดว่า Kan du tale langsomt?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  คุณพูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะ ไม่เสียมารยาทนะคะ สุภาพด้วย เราก็อาจจะพูดเต็มประโยคไปว่าเขาเรียกว่าอะไรสองประโยคควบไปว่าJeg forstår lidt. Jeg forstår lidt. Kan du tale langsomt? ใครที่ติดตามเราดูคลิปสั้นๆนี้จนมาถึงวันนี้ เราก็พูดได้ตั้งหลายคำแล้ว ไปพยายามจำมาให้ได้นะคะสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ ถ้าได้คำพวกนี้แล้วจำมันได้ เอาไปฝึกใช้ได้ อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว ถือว่าเก่งมากแล้ว เดี๋ยวคลิปถัดๆไป เราจะมาเริ่มเรียนเป็นประโยคที่ยาวขึ้น ยาวขึ้น ยาวขึ้น ที่ผ่านมาเราได้ตั้งแต่ Hej, farvel, tak, undskyld, hvordan har du det, jeg har det godt แล้วก็ mange tak, tak for mad, tak for kaffe เราได้เยอะแยะมากมายเลย ไปจำมันให้ได้ แล้วเอาไปใช้บ่อยๆ หาจังหวะ หาโอกาส ลองดูตั้งเป้าว่า วันนี้เนี่ย ฉันจะต้องพูดกับคนเดนมาร์กอย่างน้อยสองประโยคสองคำหรือหนึ่งคน ตั้งเป้าไว้ทุกวัน และเอาไอ้คำที่เรียนมาไปฝึกใช้ในสถานการณ์จริง เชื่อเลยว่าถ้าทำแบบนี้เก่งเดนมาร์กได้แบบไม่นานอีกไม่นานเลยแหละ เอาล่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้ในคลิปถัดๆไปจะเริ่มเป็นประโยคที่ยาวขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า